นี่แหละคือว่าคนที่ไม่มีบิลยังไม่ให้รับไงเดี๋ยวมันจะมั่วเพราะว่าไอ้นั่นก็ล้มไปแล้ว รับวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับถ้าไม่ได้นำบิลมาไม่ได้นำมาใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้นำใบอนุโมทนาบัตรมานะครับสามารถมารับวันหลังได้ อันนี้เนี่ยผมจะเป็นคนจับไว้พี่ปุ๋ยจ่ายปุ๊บ พี่ป๊อกเป็นคนถือ วันพรุ่งนี้มารับที่วัดนะครับ วันนี้ได้ครับอันนี้องค์เล็กครับองค์เล็ก500นะครับ500 บาทนะครับ500ครับ สีทองครับสีทองครับ มีคน อันนี้เช่าเลยใช่ไหมครับ องค์เล็ก อะไรนะครับ20 บาทไม่มีนะครับแต่100ครับ100ที่กองอำนวยการครับ ครับ อ๋อ20 บาทหมดแล้วยังองค์20 บาทหมดแล้วตรงนี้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 
เหล่าข้าพระบาท
ลองเอามาดูลงชื่อไว้
กาด
พี่ศรีมีด้วยใช่ไหมครับ
เท วลิต อดีศร ขอฟอนกายลำไหล
ขอบินด้วยครับขอใบอนุโมทนาบัตรด้วยนะครับ
ถวายก่อนบำเรอ
ครับขอคืนก่อนครับขอคืนก่อน
อามอนปะกาลตาลัง
คุณอุทัยครับ
ผู้ทรง
พี่ปุ๋ยคุณอุทัยครับ1
พระคุณ
องค์ครับ องค์500ครับ
ยิ่งบุญบารมี เพื่อเทรวดี
500ครับ
สุขสมลมยา ตะเริงเทพสถิมาพิมานสำลาลือไทย
500 ครับ 500ครับ
โซลาศักดิ์ประสิทธิ์
500ครับ ครับ
โซลาลิศกำใจ
500 ครับ500ครับ500ครับ
อายพระไทย ถวายอินทรี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ย์ต่างมาเล บูชา
500ครับ ครับเมื่อกี้ไปแล้ว 500
ถวายดวงตา ต่างประทีปจำหลัดไข่ ถ้อยคำอำไพ
500ครับ
ต่างทูบหอมจุนจันท
500ครับ500ครับ
ถวายดวงจิต
ไม่มีใบเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ
อ มฤต
นำใบอนุโมทนาบัตรมารับ
วรคุณ
อ๋อถ้าใน
ผ
สมุดสามารถูเช็คกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
้ทรงการุณาของข้ามาแต่บัน
เดี๋ยวเอา 500มาก่อนครับ 500ไปหรือยังเมื่อกี้ 1,000ครับ
ถวายชีวัน
1,000ครับ 1,000 ครับ
ลองบาท
500ไปแล้ว
จนบลาย
1,000ครับ 1,000พี่แดงเอา1,000มา
สุรศักดิ์ประสิทธิ์
1,000 เฮียครับ1,000ครับ
สุรฤทธิ์กำใจทรงสบายพระกายทรงสบายพระไทย
ครับขอให้โชคดีครับ 500ครับ
มาร่วมกันลองทำนองลำนำมาร่วมกันลองทำนองลำนำ
500ครับ ขอให้โชคดีครับคุณยายครับ
มาฟ้อนมาลำให้เลิงเลิงใจมาฟ้อนมาลำให้เลิงเลิงใจ
500ครับ
ลองทำนองลำนำ
ครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับ
มาร่วมกันลองทำนองลำนำมาฟ้อนมาลำให้เลิงเลิงใจมาฟ้อนมาลำให้เลิงเลิงใจพอฟ้อนเข้าเคียงเรียงระดับเปลี่ยนสับช่วงเทนี้ไล่เวียนไปได้ระดับกันอักษรฟ้อนสายจิตใจ
500ครับ คุณทองแดง500 ครับ 1,000 บาทครับ1,000 บาทครับ
ออกมาไฟฟุ้งเท
ค่ำเลยฮะ
วาทำท่ากลางกัน
มีเวียนเทียนอีกนะครับ คืนนี้มีเวียนเทียน
สอนฟ้อนสายจิตกายออกมาไฟฟุ้งเทวาทำท่า
ฮะ สอง
โอเคครับโอเคครับ
กลางกันเป่าซอสนิท
โอเค
กล่องพุทธรูปมีนะ
ไม่บิดไม่คันเป่าซอสนิท
คณะกรรมการ เขาเช่าพระพุทธรูปแล้วกล่องอยู่ไหน
ไม่บิดไม่พัน ผูกพันผูกพันทุกกระแส
เอาเตรียมพร้อมคณะกรรมการ
500ครับ
เติมเป็นปีดา
เอาบอกเขาพอจะเอาพระพุทธรูปแล้วก็เอากล่องด้วย ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆหน่อย เขาเอาพระพุทธรูปเขาขอกล่อง เอาไปไหนกันหมดเอากล่อง
ครับ
เอาด้านนี้มาด้านพระพิธี
ได้บูชาไว้หรือยังครับ ยังใช่ไหมครับสามารถมาเช่าได้เลย
เขาเช่า
500ใช่ไหมครับ
พระไปแล้วก็ให้กล่องเขาไปด้วย
ขอ 500 หนึ่งองค์ครับ
กล่องอยู่ที่ไหนเขาต้องการพระ ดูหน้าที่ฮะหน้าที่
ใบอนุโมทนาบัตรมีไหม
เขาเช่าแล้วก็เอากล่องให้เขาด้วยนะ เขาขึ้นรถไปลำบากนะครับ
อ๋อ
อันนี้กล่องยังไม่ได้
แดง500 500 ที่วัด
กล่องไปอยู่ไหนหมดครับ
ขอ500
อย่าเพิ่งกลับนะครับไปทาน โลกทานก่อนนะครับอย่าเพิ่งกลับ
ขอให้เจ้าภาพที่หล่อพระวันนี้
สำหรับ
ใจเย็นๆ
นะคะจงอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้พ่ายความไข้อย่าได้มีนะคะ
จุดนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้บูชานะครับ ขอความกรุณาก่อนนะครับเพราะว่า
ขอให้กลับไปรวยๆทุกคนเลยนะคะ
ใจเย็นๆนะครับ
ครับผม
หลวงพ่อเกษม สีพึ่ง แม่ค้าพ่อค้านะ ป้ายนี้อย่างเดียวพอนะ
คืออัน ของเรายังไม่ได้เช่าใช่
ไม่ต้องป้ายมาก
เช่าไว้
นี่หลวงปู่ฤทธิ์นะ
เอาครับผม
บุรีรัมย์นะ
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่ให้
บุรีรัมย์นะครับ อันนี้ใจเย็น
เอาไปเลย
นะครับใจเย็นๆ ด้านนี้ปู่ฤทธิ์นะฮะ
ครับไม่หมดครับเยอะมาก
ด้านนั้นหลวงพ่อเกศ อยู่กับมุสลิมทั้งนั้นนะฮะ อันนี้ก็อยู่กับสุเหร่านาตับนะฮะเราอยู่ตามสุเหร่าอันนู้นก็อยู่สุเหร่า นาตับอันนี้อยู่บ้านเกาะนะฮะ ปู่ฤทธิ์อยู่บ้านเกาะลูกศิษย์
องค์ใหญ่หนึ่งองค์ครับ
ปู่ฤทธิ์เอกนะฮะลูกศิษย์เอกส่วนโน้นก็หลวงพ่อเก่ง อยู่กับ
สององค์ครับ
ถ้ำมักลอนนะถ้ำมักลอนอันนี้อยู่กับมุสลิมมา
1,000 กับ500 ครับ ต้ององค์ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็องค์เล็กองค์หนึ่ง
นะครับอันนี้ ใจเย็นๆนะเอากล่องเอาด้วยนะเขาขอกล่อง พระเนี่ยเขาเดินทางลำบากต้องขออภัยอาสารเพียงตาใจเย็นๆใจเย็นๆครับ หักหมดแล้วสารเพียงตา ไปทำพิธีมาหลายจังหวัดนะฮะไปมาทั่วแล้ว
ขอเปลี่ยนเป็นสามกษัตริย์
กับหลวงพ่อเกษม สายอีสานใต้นะบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะ สุรินทร์นี่เดินทางไปส่วน อีสานเหนือ ชัยภูมินะแพร่ไปมาหมดนะอันนี้ ไปทำพิธีกันมา บวงสรวง ทุกเทพเทวดาไปมาทั่วนะ
กล่องขอกล่องเปล่าได้ไหมครับ กล่องเปล่าใบหนึ่ง
อันนี้ก็ ตอนนี้ไม่ได้ตั้งหลักวันนี้คณะกรรมการไม่ได้ตั้งหลัก
ไกลเนาะ โยมเพื่ออย่าง งอลำปาง
ใจเย็นๆ
โยมเพื่ออย่าง
มีเยอะนะไม่ต้องกลัว เพราะว่า วันนี้ นะใครมาก็ได้รับของแน่นอนนะไม่มีการหมด นะไม่มีการหมดนะ
ครับ
อันนี้มาป้ายสีพึ่งนะของหลวงพ่อ หลวงปู่ฤทธิ์นะ อันนี้หลวงปู่ฤทธิ์ อีสานใต้นี่อีสานใต้ อันนี้ก็เดินทางกันไปทั่วนะฮะ ตอนนี้เข้ากรุงทันที พอแก่แล้วก็เข้ากรุงแต่ก่อนไม่มีเวลาเข้ากรุงเลยนะเดินทาง อีสานเหนืออีสานใต้นะ ไปมาทั่วหมดแล้ว โดนแล้วกันนะฮะ
พี่กรณ์ได้ครบแล้วใช่ไหมครับ
พิธี อย่าเพิ่งไปใจเย็นๆนะอาหารยังมี
ครับผมขออนุโมทนาสาธุด้วย เป็นกล่องเปล่า องค์ใหญ่ใช่ไหมครับ ขอกล่องเปล่า สี่ใบป่ะ ที่เก็บพระบรมเก่าอ่ะพี่กรณ์ไปไหนครับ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 กล่องเปล่าครับ อ๋อนี่เช่า ใส่ มีเจ้าของหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวทีหลัง ศิษย์เอกต้องทีหลัง ครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้บูชา หลวงพ่อโสธรนะครับท่านสามารถมาบูชาได้ ตรง หน้าประรำพิธีนะครับองค์เล็ก ท่านสามารถบูชาได้องค์ละ500นะครับองค์ใหญ่ บูชา องค์ละ 1,000 บาทนะครับตอนนี้เรายังอำนวยความสะดวกกับท่านนะครับท่านสามารถมาบูชาได้ ส่วนผู้ที่มีใบอนุโมทนาบัตรนะครับท่านสามารถมารับได้เลยนะครับท่านไม่ต้องไปที่กองอำนวยการนะครับท่านสามารถมารับพระพุทธรูปได้ นะครับ องค์ใหญ่2องค์ครับองค์ใหญ่เหลือ2องค์
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ก่อนจะลาอยากจะบอกเจ้าภาพนั้น คราวหน้ามีงานอย่าลืมกันนะอุทิศศีล
แต่ว่าที่ว่าเช่าแบบสดๆองค์ใหญ่ก็ไม่มีองค์หนึ่งนะ เหรียญแผ่น นะ อ๋อที่นั่นใช่ไหมฮะ องค์เล็กใช่ไหมครับองค์ใหญ่ องค์ใหญ่วันนี้วันที่22 23 24 25เอาชัวร์ๆเลยดีกว่า วันที่เท่าไหร่ดี สิ้นเดือนเนาะ เดี๋ยว แต่องค์ใหญ่สวยไงองค์ใหญ่สวย